วันนี้พี่ลัคกี้มาเที่ยวที่ผึ้งหวานรีสอร์ทจังหวัด Kanchanburi อำเภอไทรโยคครับ เฉพาะที่นี่นะคะที่เขารับน้องหมาค่ะ แต่ที่ตัวเมืองเขาไม่ได้รับนะคะ ระเบียบที่น้องหมาเข้าพักก็ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นประมาณว่าเป็นวิวสวนนะคะ เขาก็จะมีเป็นวิวแม่น้ำวิวสวนค่ะ แล้วแต่ที่พักที่เราจะเลือก แต่วันนี้พี่ลัคกี้ขอพักที่เป็นบ้านวิวสวนค่ะ พื้นที่เดินเล่นเยอะมากเลยค่ะ จะให้พี่กี้วิ่งเล่นที่ไหนก็ได้แต่ว่าระวังเจ้าถิ่นเขาด้วยนะคะ และนี่ค่ะที่พักที่เป็นวิวสวนนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ที่เราเช็คอินค่ะ เดินตามพี่กี้มาเลยนะคะ พี่กี้มาพักที่รีสอร์ทนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ราคาไม่แรงมากแล้วก็น้องหมาพักฟรีค่ะหนึ่งตัวนะคะ แต่แนะนำว่ายังไงก็ติดต่อทางรีสอร์ทสอบถามเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในห้องพักกันเลยค่ะ ห้องพักภายในเขาก็จะเป็น standard ทั่วไป แต่เนี่ยเตียงรกไปหน่อยนะคะ เพราะว่านอนไปแล้วหนึ่งคืนค่ะ ภายในห้องพักเขาก็จะมีทั่วไปนะคะ แอร์ทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ และนี่เป็นวิวด้านหลังนะคะ ของห้องพักที่เราพักค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจองห้องพักนะคะ เป็นวิวสวนค่ะ แต่ว่าเขามีเป็นส่วนของวิวแม่น้ำด้วยนะคะ และช่วงนี้ก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ ฝนตกบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าลมเย็นดีนะคะ และทางนี้เองก็เป็นคนที่ชอบพักในวันธรรมดามากกว่าวันหยุดค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ และทางรีสอร์ทเขาก็ยังมีอาหารเช้าให้สองท่านนะคะ และเราก็สามารถที่จะสั่งอาหารมาทานในห้องด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นรายการอาหารโทรติดต่อได้เลยเขามาส่งให้ถึงห้องเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ reception นะคะ ที่เรามาเช็คอินเช็คเอาท์ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เดินมาที่ร้านอาหารนะคะ ตรงส่วนนี้รวมทั้งอาหารเช้านะคะ ก็สามารถที่จะมาทานที่จุดนี้ได้เลยนะคะ เดินลงบันไดตามนี้มาเลย โซนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของที่นั่งไว้สำหรับทานอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็นอาหารทั่วไปนะคะ ที่ครัวระเบียงตรงนี้เลยค่ะ อาหารเช้านะคะที่เขาจะให้เราก็มีเป็นหลักๆทั่วไปเลยค่ะ มีผลไม้ มีข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีชากาแฟค่ะ มีตามนี้เลยนะคะ ก็พอทานได้อยู่นะ และตอนอาหารกลางวันอาหารเย็นนะคะ ก็มานั่งทานอาหารที่ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ ทานอาหารไปก็ชมวิวธรรมชาติไปค่ะ ชมขุนเขาแล้วก็แม่น้ำแควน้อยนะคะ ของไทรโยคค่ะ จังหวัด Kanchanburi ตรงนี้อยู่ที่แควน้อยนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยวรีสอร์ท pet friendly นะคะ ที่อำเภอไทรโยคจังหวัด Kanchanburi ก็ลองมาสอบถามที่ผึ้งหวานรีสอร์ทนี้ได้เลยนะคะ คลิปหน้าพี่กี้จะพาไปไหนฝากกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะคะ